พื้นที่กว้างๆนี่กลายเป็นผลเลยครับ
แล้วสกอตนี่เมื่อสักครู่นี่รับแบบมือเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูครับ
โอ้และบอสตันสกอตนี่ตัวแสบเลยครับผลที่แล้วเนี่ยก็ทำ3 touchdown ที่ทำให้ทีมชนะครับ
โอ้โหกลับมาที่เจ้าของทีมเลยครับ
เจฟลูรี่ครับ
เจฟลูรี่ครับเจฟฟรีย์ลูรี่ครับเล่น2แต้มด้วยครับ เดี๋ยวดูครับแหมเกมวันนี้สนุกจริงครับมาเฉือนเอาวินาทีสุดท้ายเนี่ยครับ เนี่ยลูกนี้ เบี่ยงมากเลยครับ แต่ว่าการรับที่ยากๆคราวนี้สกอตรับอย่างสุดยอดจริงๆเดี๋ยวดูครับ เนี่ยมือเดียวครับ เป็นมือที่เกี่ยวบอลเข้ามาครับเนี่ย แล้วอีกมือหนึ่งไปประคองครับแต่ใช้มือเดียวในการเกี่ยวไว้ก่อนครับ
บอลไม่ขลุกขลิกด้วย
โอ้โห ตรงนี้นี่ต้องบอกน้ำหนักการขว้างมาดีด้วยครับลูกปั่นเป็นลูกปืนเลยถ้าแกว่งๆเนี่ยรับยากอยู่แล้วเพราะใช้มือเดียวแต่ว่าความที่ลูกมันนิ่งครับทำให้การรับมือเดียวเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ โอ้โหแล้วดูมุมนี้ก็ทัชดาวน์อยู่ดีครับ
จะชนะ1หรือว่าชนะ3แค่นั้นเอง
โอ้โห ต้องบอกว่าในฤดูกาลเนี่ยทางอีเกิลมา สู้ในช่วง quarter ที่4ได้ดีมาตลอดเลยสัปดาห์ที่แล้วที่ไปแพ้เลเวนส์เนี่ย quarter สุดท้ายนี่ทำ22 แต้มครับจากที่โดนนำห่างเนี่ยไล่มาแพ้แค่2แต้ม แล้ววันนี้จะมีโอกาสจะชนะเฉือนเหมือนกันครับ แล้วยังไงจะไปเองหรือเปล่าสุดท้าย
เอาเจเลนเฮิร์ตลงมา
จะเล่นเฮิร์ส stiff arm แล้วก็คว้างมาลูกนี้ไม่ได้
อ้าวมีธงครับ ธงนี่ถ้าเป็นธงแจนโดนเล่น2แต้มแล้วก็1หลาอีกอ่ะโอ้โหนี่แจนโดนธงเยอะเลยครับ
เดี๋ยวฟังก่อนครับว่ากรรมการจะตัดสินว่ายังไงครับ
อ๋อเป็นลายกระโดดเข้าไปก่อนครับ ไม่เอาโทษครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นำอยู่เพียงแค่แต้มเดียวครับ 22-21 เหลือเวลา 40 วินาที
นับใหม่นะสมมุติว่าเมื่อกี้ไม่ต้องคิดมากเงี้ยเอาเป็นแค่แต้ม extra point ตามส่งเท่ากับวันนี้อีเกิลทิ้งไป11แต้มนะ
ใช่
คือไอ้อย่างละเล็กอย่างละน้อยผสมความผิดพลาด3 field goal ที่ควรจะได้กับ extra point ธรรมดาเป็น11ไง
ก็คือ
มันต้องถล่มอ่ะคือถ้าไปตามเนื้อผ้าจริงๆมันต้องชนะไป33-21
ก็เป็นแบบมันจะเป็นแต้มขาด แต่มองจากอีกมุมหนึ่งก็คือทำให้เกมมันสูสีมากเลยนะครับซึ่งวันนี้มีโอกาสจะชนะแต้มหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีอีก40 วินาทีแต่ว่าสิ่งที่ไจแอนท์ตอนนี้ ลำบากหน่อยก็คือไม่เหลือเวลานอกแล้วนะครับ
แล้วแกมเกโนเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยจะส่งผลแค่ไหนนะครับ
ยังต้องใช้เครื่องในการช่วยนวดด้วยเลยครับ เกมวันนี้ถือว่าเข้มข้นสูสีมากครับก่อนเกมวันนี้เขาบอกคะแนนรวมจะอยู่ที่แถวๆประมาณ45 แต้มซึ่งตอนนี้ใกล้เคียงมากเลยครับตอนนี้ทั้งหมดเนี่ย43 แต้มแล้วครับ เอาครับเตะมาก็ ตอนนี้เหลืออยู่40วินาทีนะครับ เอาครับมาดูว่าจังหวะสุดท้ายหรือว่าต้องเรียกว่าเป็น ไรที่ตัดสินเลยครับว่าชะตากรรมของ Giants จะเป็นยังไงในวันนี้นะครับ
สำหรับโปรแกรมถ่ายทอดสดล่าสุดของทางทรูวิชั่นเราในคู่ตี 3นี่จะเปลี่ยนเวลานะครับเป็น KC เยือนเดนเวอร์บรองโก้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ดูในคู่ของทางแทมปาเบย์นะครับ เอาครับ ขว้างมารับได้ครับแล้วต้องออกนอกสนามหยุดเวลาครับ เพราะฉะนั้นเหลืออีก34วินาที
อ้าวธงลงอีก ธงดึงครับ
โอ้แบบนี้ยุ่งเลยครับเพราะว่ากลายเป็นต้องถอยมาอีก
โอ้โห
สำหรับ Giants ครับ คือตอนนี้ Giants เนี่ยถ้าบุกมา field goal ได้เฉือนชนะกลับเหมือนกันนะครับ นี่ครับจังหวะที่ฮันเดสไปดึงนะครับ ทำให้ ต้องถอยลงมาครับกลายเป็นดาวที่1 20 หลาครับ มาอยู่ที่แถวเส้น15 หลาโอ้โหลำบากเลยครับระยะที่ต้องการนี่อีกประมาณ50 หลาครับเพื่อไปลุ้นในการที่จะเตะ
อ้าวขยับก่อนอีกครับอ้าวแต่ธงไม่ลง
วางมาสั้นๆครับรับ
ต้องออกต้องออก
คือตอนนี้กลายเป็นทางอีเกิลเนี่ยถอยลึกเลยครับ คือยอมให้เสียแค่ประมาณสัก10 หลา เพราะตอนนี้ระยะของทางทีมแจนที่ต้องการเนี่ยอีกประมาณสัก40 หลาเลยครับ มันเป็นระยะที่อีกไกลทีเดียวครับที่จะให้กับทางเกโดในการที่จะลุ้นเตะนะครับเพื่อแซงชนะ
ที่เกมที่เราชนะแต้มหนึ่งสำหรับแจนวันนี้จะมาแพ้แต้มหนึ่งนั่น
ตอนนี้เวลาเหลือ29 วินาทีครับแหมเกมวันนี้นี่อย่างที่บอกครับมาจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆ
เอาแค่4พอครับที่เหลือไปกองข้างหลังระวัง fumble
โอ้หลุดแล้วก็อีกได้จบเลยครับแบบนี้
โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ
โอ้โหในที่สุดครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นทำให้ทีม Giants แพ้ไป1แต้มครับ เกมรับช่วยไว้ได้จริงๆครับ โอ้โหนี่เล่นเอาแฟนๆนี่โล่งอกเลยครับอีเกิลแม่เกือบไปเหมือนกัน
และจะทำให้ฟิลาเดลเฟียขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของ NFC ตะวันออกนะครับชนะ2แพ้4เสมอ1เชือดคาวบอยตรงเสมอ1 นี่แหละ
ตรงติ่งเสมอเนี่ยครับครึ่งเกมครับคือ ball security เนี่ยสำคัญมากเลยครับคือตรงเนี้ยเป็นจุดอ่อนของทางเดนิเอล โจนส์ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เห็นปี rookie แล้วนะครับ การ
แต่แกมองไม่เห็นจริงๆ
คือแต่ว่าแหมเขาเรียก awareness เนี่ยต้องมีนะครับ pocket awareness ต้องมีว่าต้องรู้ว่าตอนเนี้ย ใครมาอยู่ในจังหวะที่จะต้องเอาตัวรอดยังไง แบบนี้ก็ปักเข่าเลยครับเพราะว่า ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วครับกำลังจะชนะ1แต้มครับ โอ้นี่ทีมรับช่วยเซฟเอาไว้ได้เลยครับ ทำให้เฉือนชนะไปแบบหวุดหวิดจริงๆ
นี่จากเป็นรอง 11 แต้มนะกลับมาแซงได้ครับสำหรับฟิลาเดลเฟีย
Eagles ก็ยังเป็น Eagles ที่น่ากลัวโดยเฉพาะยิ่งในปีนี้ quarter ที่4เนี่ยเป็น quarter ที่เรียกว่าทำได้ดีทีเดียวครับแล้วจบไปโดยที่ชนะนะครับเฉือน1แต้มครับ22-21 ขึ้นนำกลุ่มในตอนนี้ครับ
เป็นเกมที่สนุกมากนะตัดสินจนถึง ครึ่งวินาทีสุดท้ายเลย
ใช่ครับเอาละครับเวลาของการเสนอรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมผมสุเมธรัตนเพ็ญชาติและคุณนภกรโยมาต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ